สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผมไพฑูรย์ศิลปวิสุทธิ์ผู้จัดการอาวุโสบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด วันนี้นั้นทางภาคีเครือข่ายความปลอดภัยทางถนนของจังหวัดภูเก็ตเราอยู่ณห้องปฏิบัติการของปภเขตสิบแปดจังหวัดภูเก็ตครับเพื่อที่จะลงไป ตรวจจุดเสี่ยงที่มีการแก้ไขแล้วของจังหวัดภูเก็ตนะครับว่าหลังจากมีการแก้ไขแล้วนั้น การเกิดอุบัติเหตุลดลงอย่างไรและมีหน่วยงานผู้เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างซึ่งวันนี้เรามีผู้นำก็คือว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมเป็นผู้อำนวยการเขตสิบแปดนะครับปภเขตสิบแปดและ ท่านสมัครเลือดวงหัดนะครับเป็นผู้อำนวยการแขวงทางหลวงจังหวัดภูเก็ตจะให้ข้อมูลกับเราในจุดเสี่ยงที่จะนำไปดูในวันนี้ครับ ขณะนี้เรานำท่านผู้ชมมาสำรวจจุดเสี่ยงของจังหวัดภูเก็ต ที่ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับสำหรับถนนเส้นนี้นะครับเรียกว่าถนนเจ้าฟ้าตะวันออกซึ่งโค้งดังกล่าวนี้ชาวภูเก็ตจะเรียกติดปากว่าเป็นโค้งวังถลางซึ่งก่อนหน้านี้นะครับลักษณะของโค้งเป็นโค้งที่ ไม่มีเกาะกลางครับและไฟส่องสว่างก็ไม่มีและการเกิดเหตุณจุดนี้เป็นการเกิดเหตุที่บ่อยมากสถิติแต่ละเดือนนะครับเกิดเหตุเป็นประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้งณตรงนี้ทั้งเฉี่ยวชนเล็กน้อยทั้งแหกโค้งทั้งเกิดเสียชีวิตนะครับซึ่ง นี่ถือว่าเป็นภาพหลังจากมีการแก้ไขของแขวงการทาง ซึ่งขณะนี้นะครับผู้อำนวยการแขวงการทางท่านสมัครเลือดวงหัดนะครับผู้อำนวยการแขวงทางหลวงภูเก็ตก็กำลังได้ให้สัมภาษณ์อยู่กับทางสื่อช่องเจ็ดสีนำเสนอนะครับหลังจากมีการแก้ไขแล้วจุดนี้ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยครับ ท่านผู้ชมครับการแก้ไขจุดเสี่ยงนี้ต้องหนีไม่พ้นนะครับแขวงทางหลวงภูเก็ตซึ่งที่ไปที่มาอย่างไรแก้ไขอย่างไรนั้นเราไปพบกับผู้อำนวยการแขวงทางหลวงภูเก็ตครับคุณสมัครเลือดวงหัดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากจะให้ท่านนำเรียนถึงปัญหาที่ผ่านมาและการแก้ไขครับ
ครับปัญหาที่ผ่านมาก็เดิม มันเป็นสองเลนนะครับเมื่อประมาณปีสี่เก้าทางกรมทางหลวงได้ขยายให้เป็นสี่เลนแต่เป็นสี่เลนแบบประหยัดเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆก็ไม่ไม่ครบถ้วนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย
ครับ ครับ
นำเรียนว่าตรงนี้เนื่องจากว่าตรงสามแยกเขาเรียกถนนขวางเนี่ย เป็นจุดสูงสุดของเนินแล้วก็ลงลงเนินซึ่งบริเวณนี้เป็นโค้งเนี่ยเป็นทางลงเนินเพราะฉะนั้น
ครับ
ทั้งทั้งความลาดชันในแนวดิ่งความลาดชันในแนวความโค้งในแนวราบสองจุดนี้ทางภาษาช่างถือว่ามันเป็นจุดบอดของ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 การออกแบบของการออกแบบถนนเพราะฉะนั้น
ครับ
วิธีแก้ไขก็จำเป็นจะต้องเพิ่มในส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
ครับ
เพิ่ม ความปลอดภัย เขาเรียกว่าออกแบบความปลอดภัยให้มากขึ้นเรียนว่าช่วงแรกๆเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นการทำภาพรวมในการขยายสี่เลนแต่เมื่อเมื่อเปิดใช้แล้วเนี่ยมันมีอุปสรรคคือมันมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยเนี่ยนะ ทางแขวงทางหลวงซึ่งเป็นผู้ดูแลพื้นที่ในในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเราเราก็ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องตำรวจเนื่องจากว่าท่านต้องมาอำนวยความสะดวกในช่วงอำนวยความปลอดภัยในช่วงที่เกิด
ครับ
พี่น้อง มูลนิธินะครับ แล้วก็ปภและก็สำคัญที่สุดคือจังหวัดท่านก็กำหนดนโยบายว่าให้กรมทางหลวงหรือแขวงการทางนี่หาทางแก้ไขเราเรานำเรียนว่า ในการดำเนินการแก้ไขเนี่ยนะทางกรมทางหลวงแขวงและก็เขตจะเป็นคนออกแบบ
ครับ
นะครับรูปแบบของ เกาะกลางนะครับอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยต่างๆแต่งบประมาณที่ใช้คืองบประมาณของอบจซึ่งนำเรียนว่าในภูเก็ตเราเราจะมีความโชคดีอย่างนี้อยู่ว่าหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
support หน่วยงานกลาง
อืมครับ
คือที่ที่สำคัญที่สุดคือคือว่าแทนที่ว่าเราเราจะไปได้งบประมาณในปีหน้าสมมุตินะ
ครับ
เมื่อท้องถิ่นสนับสนุนเราก็สามารถดำเนินการได้เลยเพราะฉะนั้นมันอยู่ในท้องถิ่นแล้วก็เป็นเป็นผลงานหรือหรือหรือว่าเป็นเป็นความช่วยเหลือเป็นความเอื้ออาทรของท้องถิ่นที่จะช่วยชาวภูเก็ตด้วยกันเองด้วยครับ
ครับ
ครับ สำหรับจุดเสี่ยงที่ กับผมยืนอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นที่เรียกกันติดปากว่าโค้งวังถลางนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดิมเดิมเดิมเนี่ย ช่องทางจราจรซึ่งทางแขวงได้ จัดทำถนนไว้เนี่ยจะไม่มีเกาะกลางเกาะกลางก็เป็นการตีเป็นสีเหลืองๆที่เหมือนพี่น้องประชาชนคุ้นชินนะครับ ซึ่งจากการที่ทำในลักษณะนั้นเนี่ยประกอบกับพื้นที่ตรงนี้มันมีลักษณะว่าทั้งลงเนินและขึ้นเนิน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่จะขึ้นเนินก็ขับขี่ไปด้วยความเร็วเพื่อส่งกำลังที่จะ ขึ้นเนินให้ได้ส่วนอีก ด้านหนึ่งขาลงมาก็จากแยกไฟแดงพอดีครับพอหลุดแยกไฟแดงก็ ออกตัวด้วยความเร็วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆจนถึงขั้นมีการเสียชีวิต ตรงนี้หลังจากที่จังหวัดได้รับทราบข้อมูลนะครับทางท่านผู้บริหารจังหวัดคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งหมดนะครับก็ช่วยกันในการที่จะแก้ไขปัญหาโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากในส่วนของท้องถิ่นและก็แขวงการทางในการแก้ไขก็ได้เพิ่มทำเป็นเกาะกลางถาวรขึ้นมานะครับซึ่งหลังจากได้มีการทำเกาะกลางถาวรขึ้นมาแล้วเนี่ยจุดนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดซึ่ง ลดในเรื่องของความเสี่ยงลงได้อย่างมากโดยจะเห็นได้จากสถิติการเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิตก็ไม่มีและก็อุบัติเหตุในเรื่องของการเฉี่ยวชนก็ลดน้อยลงครับ
และอีกหน่วยงานหนึ่งครับท่านผู้ชมที่สามารถยืนยันกับเราได้ว่าการแก้ไขจุดเสี่ยงตรงนี้สามารถลดอุบัติเหตุได้จริงเราไปพบกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานมูลนิธิกุศลธรรมจังหวัดภูเก็ตครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องอ่า ลองเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าที่ผ่านมาก่อนที่จะมีการแก้ไขเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผมก่อนที่จะมีการแก้ไขนะครับถนนเส้นนี้โค้งวังถลางที่เรารู้จักกันนะครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากครับทั้งเหตุรถจักรยานยนต์กับรถยนต์รถยนต์กับรถยนต์ต่างๆนานานะครับ ทำให้เกิดผู้สูญเสียชีวิตและบาดเจ็บเนี่ยเยอะมากครับเพราะว่าเวลาชนกันแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นเหตุหนักๆและมีแทบทุกวันเลยแทบทุกวันเลยครับพอหลังจากที่ ได้แก้ไขเนี่ยครับมีเกาะกลางมีไฟฟ้าส่องสว่างขึ้นมาเนี่ยครับทำให้ลดอุบัติเหตุลงไปแบบเห็นได้ชัดเลยครับ
กับผมร้อยตำรวจเอกภูมิเสมรนนท์นะครับตำแหน่งเป็นหัวหน้างานจราจรสวพิชิตครับพร้อมด้วยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสังกัดสวพิชิตครับผม ก็จากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับบริเวณ พื้นที่พิชิตนะครับก็ มีปัจจัยนะครับที่ ทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดแล้วก็อุบัติเหตุเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสามอย่างนะครับอย่างที่แรกก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของคนวินัยการจราจรนะครับการขับขี่นะครับ ก็ ตอนนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือคนเนี่ยยังขาดวินัยการจราจรนะครับยังขับขี่รถเนี่ยยังไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเช่นนะครับมีการฝ่าฝืนสัญญาณไฟนะครับหรือว่ามีการ ขับรถประมาทหวาดเสียวนะครับตลอดจนการขับขี่ที่มีลักษณะของการกีดขวางการจราจรนะครับ รวมไปถึงของผู้ขับขี่เมาสุราด้วยนะครับซึ่งเป็น สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ อย่างมากนะครับในในขณะนี้นะครับครับ
ครับ จุดเสี่ยงนี้หลังจากแก้ไขแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ในเรื่องในจุดนี้ก็คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้มีการกวดขันบังคับใช้กฎหมายนะครับก็มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับในการที่จะ รีเช็คนะครับผู้ที่ขับขี่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับหรือว่าตลอดจนสภาพมั่นคงแข็งแรงของของรถนะครับแล้วก็มีการสุ่มตรวจนะครับผู้ขับขี่ที่มี การดื่มแอลกอฮอล์นะครับก็ ซึ่งทุกเดือนเนี่ยก็มียอดผลการจับกุมเนี่ยค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะครับแล้วก็ ภายหลังเนี่ยคือจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยอุบัติเหตุเนี่ยลดลงนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม
อืมครับ
ดิฉันศิวิมล รวิวรรณนะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์แล้วก็วันนี้มันก็เป็นตัวแทนของผู้บริหารบิ๊กซีทั้งสี่สาขานะคะที่เข้ามาแล้วก็ จากเหตุการณ์ตรงนี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่า
ครับ
อุบัติเหตุเนี่ยเยอะมากเลยนะคะแต่หลังจากที่ได้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเรื่องด้านความปลอดภัยนะคะก็ลดลงนะคะรู้ว่าแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำไปเท่าที่สังเกตมานะคะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำแล้วก็เราได้ย้ำกับน้องๆเสมอว่าทุกอย่างเนี่ยอุบัติเหตุจะลดได้ก็คือวินัยเกิดจากตัวเราเองนะคะพวกเราก็จะคอยรณรงค์ให้ไปสู่เครือข่ายของน้องๆในครอบครัวของพวกเขาเองนะคะแล้วก็ในส่วนของ part ของเรามีตั้งแต่อะไรนะเส้นกมลา
อ่าครับ
ป่าตองนะคะแล้วก็หน้าเทพกษัตรีแล้วก็ถึงถนนบายพาสนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยพวกเราก็จะย้ำให้น้องๆทุกคนทราบว่าอุบัติเหตุเนี่ยจะลดได้ก็วินัยอยู่ที่ตัวของพวกเรา
นายแพทย์วิวัฒน์ศรีธรรมโนชนะครับเป็นรองประธานแผนงานสนับสนุนการป้องกันอุบัติเหตุจราจร ระดับจังหวัดหรือเรียกว่าแผนงานสจลของภายใต้การสนับสนุนของสสสครับ
สำหรับวันนี้นะครับเรามีการลงไปจุดเสี่ยงต่างๆและจุดเสี่ยงของจังหวัดภูเก็ตนั้นเราทราบดีว่าคุณหมอเป็นผู้ที่วิเคราะห์และก็ผลักดันในการแก้ไขนี่ครับที่มาที่ไปและแนวทางการทำงานยังไงบ้างครับผม
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า พวกเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนถนน นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละวี่แต่ละวันเนี่ยเวลาเราเดินทางบนถนนเนี่ย สิ่งแวดล้อมในถนนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน บางจุดนี่ก็จะอันตรายกว่าจุดอื่นๆยกตัวอย่างเช่นจะเป็นทางโค้งจะเป็นทางแยกเป็นยูเทิร์น
ครับ
หรือเป็นบริเวณย่านชุมชนก็แล้วแต่เนี่ย จุดตรงนี้เนี่ยถูกเรียกว่าจุดเสี่ยงถ้ามีการเกิดอุบัติเหตุ มากกว่าปกตินะครับซึ่งอันนี้เนี่ยการตั้งจุดไหนเป็นจุดเสี่ยงเนี่ยจริงๆในหลายประเทศก็จะใช้
ครับ
คำนิยามต่างกันบางบางแห่งบางประเทศที่เขาพัฒนาไปเยอะแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสามครั้งในห้าปี
อืม
หรือว่าในบางประเทศเนี่ยบอกว่าถ้าเป็นอุบัติเหตุใหญ่ครั้งเดียวก็ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงแล้ว
ครับ
นะในภูเก็ตเราเนี่ยเราก็กำหนดจุดเสี่ยงได้เนี่ยจากการใช้ตัวเลขหลายหลายหลายแหล่งมากนะครับ ตัวเลขที่สำคัญนี่คือตำรวจ
ครับ
เพราะตำรวจเนี่ยในทุกกรณีของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาจะต้องลงไปสอบสวนนะครับ
ครับ
ก็จะทราบว่าจุดนี้ชนบ่อยจังเลยนะแยกเนี่ยชนบ่อยจุดนี้ยูเทิร์น จุดนี้ตัดหน้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับข้อมูลจากตำรวจเนี่ยก็จะถูกวิเคราะห์รวบรวมนะครับแล้วก็บอกให้เราทราบว่าแต่ละจุด บนพื้นถนนภูเก็ตเนี่ยจุดไหนที่เกิดอุบัติเหตุบ่อย
ครับ
ก็ไม่น่าเชื่อว่าบางจุดเนี่ยเวลาตำรวจรวบรวมข้อมูลมาเนี่ยก็จะตกใจนะครับเป็นที่น่าตกใจบางจุดบางปีเนี่ย
แนวทาง
ปีหนึ่งสามสิบกว่าครั้ง
อ๋อครับครับผม
นะฮะครับยกตัวอย่างครับ
แนวทางการแก้ไขหลังจากเราได้จุดเสี่ยงมาแล้วนี่เราผลักดันยังไงครับ
คือพอเราพบว่าจุดเสี่ยงเนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าปัญหาของจุดเสี่ยงเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ครับ
นะครับบางอย่างเนี่ยเกิดจากพฤติกรรมคน
ครับ
บางอย่างเกิดจากสิ่งแวดล้อมด้วยตัวเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องพฤติกรรมคนเนี่ยอย่างบริเวณทางแยกทางแยกเนี่ยบางครั้งมีไฟสัญญาณจราจรนะครับแต่ว่าพฤติกรรมคนที่จะฝ่าไฟแดงเนี่ย แดงแล้วก็ไม่หยุด ฝ่าไปอีกฝั่งหนึ่งเขียวมาก็ชนกันแน่นอนนะครับผมยกตัวอย่างเช่นบริเวณแยกสุรินทร์นริศรเนี่ยนะครับ
อืมครับ
เราก็พบว่ามีไฟแดงเป็นถนนในเมือง
ครับ
การจราจรค่อนข้างแน่นหนา และปรากฏว่าปีที่แล้วเนี่ยชนกันสามสิบหกครั้ง เสียชีวิตไปห้ารายอย่างเงี้ยโอ้เป็นจุดเสี่ยงเกิดจากพฤติกรรมคนคราวนี้ถ้าเราทำเฉพาะเรื่องของการ บังคับใช้กฎหมายเพื่อปรับพฤติกรรมคนเนี่ยอาจจะทำไม่ได้ครอบคลุมเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาฝ่านี่ก็ฝ่ากันตีหนึ่งเที่ยงคืน
ครับ
นะซึ่งก็ไม่มีใครมีปัญญาเฝ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกทางแยกหรอกครับวิธีการแก้ไขแล้วก็ปรับสิ่งแวดล้อมเพื่อให้การฝ่าไฟแดงนี่ไม่เกิดขึ้นยกตัวอย่างก็เป็นการสร้างวงเวียน
ครับ
นะเราก็พบว่า ในหกเดือนตั้งแต่สร้างวงเวียนมาเนี่ยมีเฉียวกันเล็กๆรายเดียวจากที่ปีที่แล้ว ปีหนึ่งชนสามสิบหกตายไปห้าคือถ้าไม่ทำอะไรไม่แก้อย่างนี้เนี่ยในที่ผ่านมาต้องตายไปอย่างน้อยสองต้องชนเจ็บไปอย่างน้อยสิบรายแล้ว
ครับ
นะครับอย่างนี้เป็นต้น นะฮะ
แนวทางการแก้ไขที่เราไปขอความร่วมมือจากท้องถิ่นหรือว่างบประมาณเนี่ยเรามีแนวทางยังไงครับผม
คือจริงๆเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าปัญหาอุบัติเหตุเป็นปัญหาของทุกคน นะเวลาที่เราสื่อให้เขาทราบว่าอันนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับชีวิตคนจริงๆนะครับแล้วก็มันไม่ได้เป็นเรื่องที่อยู่ไกลตัวเลย
ครับ
นะทุกฝ่ายเนี่ยได้รับผลกระทบจากระบบที่ไม่สมบูรณ์หมดเลย ถนนที่ไม่ปลอดภัยความเสี่ยงจากคนเมาเราอาจจะไม่ดื่มนะแต่ว่าอยู่ๆมีคนเมาอีกฝั่งหนึ่งข้ามถนนหรือมาตัดหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ครับ
หรือว่าลูกหลานเราเองซึ่งบางครั้งความรู้เท่าไม่ถึงการการไม่สวมหมวกนิรภัยการขับรถด้วยการฝ่าฝืนสัญญาณไฟหรือความเร็วสูงอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบของสังคมส่วนรวมเพราะเวลาที่เราเสนอข้อมูลอย่างนี้เนี่ยให้ทุกภาคส่วนเนี่ยความร่วมมือเกิดขึ้นแน่นอนเลย
ครับ
เราก็จะเล่าถึงเรื่องของชีวิตคนว่าแต่ละชีวิตจริงๆเนี่ยมีค่ามากเลยนะเพราะไม่ใช่เป็นเรื่องเลขจำนวนนับ ปีหนึ่งเนี่ยที่เสียชีวิตในภูเก็ตเนี่ยร้อยรายสองร้อยรายเนี่ยแต่ละชีวิตก็จะมีครอบครัวมีเบื้องหลังมีคนที่เขารักเขาอยู่ และบางครั้งบางคราวเนี่ยกระทบรายหนึ่งของชีวิตเนี่ยมันพูดถึงเรื่องครอบครัวทั้งครอบครัวซึ่งซึ่งกระทบยาวเลย ลูกหลานไม่ได้เรียนหนังสือต่อนะครับภรรยาซึ่งเเคยได้ไม่ต้องทำงาน นะต้องดูแลลูกก็ต้องออกมาทำงาน หรือว่าลูกชายคนเดียวของครอบครัวซึ่งกำลังจะจบ
อันนี้ได้ความรับความร่วมมืออย่างดีจากท้องถิ่นไหมครับในการทุกส่วนเลยนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ ทุกส่วนเลยครับทุกส่วนเลยก็ต้องอย่างเงี้ยว่าพอเราไปเรียนข้อมูลอย่างนี้เรานำข้อมูลแล้วเราบอกวิธีแก้
ครับ
ซึ่งหลักการในการแก้เนี่ยเราก็จะทำไอ้ที่ที่พอทำได้ที่ง่ายๆเราจะไม่เน้นว่าโอ้โหมันต้องหรูหราต้องทำยากนะครับ
ครับ ครับ สำหรับการสำรวจ จุดเสี่ยงของจังหวัดภูเก็ตที่ได้รับการแก้ไขแล้วณจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ได้รับผลค่อนข้างจะดีมากอุบัติเหตุลดลงอย่างชัดเจน และก็ยังมีจุดอื่นๆต่อไปนะครับที่เราจะนำเสนอที่มีการแก้ไขแล้วดังนั้นทุกจังหวัดนะครับถ้าที่ไหนเป็นจุดเสี่ยงก็ขอเชิญชวนให้ภาคีเครือข่าย ร่วมมือกันในการแก้ไขเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนต่อไปครับ